สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ สวัสดีชาวส่องกันทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือการทำนายดวงในเรื่องของความรักแบบทั่วไปของคุณนะ ประจำในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ดวงแบบทั่วไปนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ ให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครก็ตามนะคะอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำว่าให้สแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ ก็คือใครรีบใครด่วนอะไรไงก็สามารถที่จะบอกอุ้มทางไลน์ได้นะคะทุกคน แล้วก็การทำนายของอุ้มเนี่ยจะเริ่มแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอุ้มอยากให้คุณดูทางคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะรอตาม part ก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะมีช่วงแรกที่อุ้มอาจจะพูดรวมๆในส่วนของดวงของคุณนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นคนโสดอะไรเงี้ย แต่ว่าบางช่วงบางตอนที่อุ้มคิดอะไรได้อุ้มก็พูดไปนะคะ ดังนั้นก็อยากให้ดูทั้งคลิปเนาะ โอเคสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วอะเมถุนเธอเอ๋ยคุณเองอะก่อนหน้านี้คือมันค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะในเรื่องราวของชีวิต เหมือนคุณต้องสละอย่างหนึ่งทิ้งอย่างหนึ่งเพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะใช้ชีวิตได้นะคะ มีชีวิตต่อไปหรืออะไรพวกเนี้ยมันเหมือนมันผ่านเรื่องราวที่มันแบบร้อนๆหนาวๆอะไรเงี้ยในชีวิตมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คุณเมถุนเนาะในตอนนี้คุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณได้หมดทุกข์หมดโศกได้หมดทุกข์หมดโศกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Page of Wands นะคะแล้วก็เป็นไพ่ Ace of Cups ขึ้นมาตรงนี้เนาะ Ace of Cups เนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ยคุณกำลังจะเจอแบบหนทางในชีวิตของคุณนะคะ เจอทางออกกับชีวิตของคุณเนาะไม่ว่าคุณนั้นจะเผชิญเรื่องอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ความอะไรเพื่อนร่วมงานหรืออะไรพวกนี้ค่ะทุกคน ที่เรารู้สึกว่าเราตัน เรารู้สึกว่าเราพยายามหาทางออกแล้ว แต่เราไม่สามารถที่จะหาทางออกกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ ดังนั้นในช่วงนี้ค่ะคุณจะสามารถแบบช่วยเหลือตัวเองได้ดีมากๆ แล้วพลังงานของจักรวาลนะคะ แล้วก็แบบ อะไรต่างๆนานาเหมือนเขาได้แบบเปิด open รับคุณแล้วนะคะ คุณเมถุนเนาะ ดังนั้นเนี่ยคุณใช้พลังงานตรงนี้ให้เต็มที่เลย ในขณะเดียวกันน่ะตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้เดินทางเล็กๆนะ ได้ไปท่องเที่ยวหรือได้ไปทริปการพักผ่อนการคลายเครียดอะไรแบบนี้ค่ะคุณเมถุน เพราะคุณได้ไพ่ Page of Wands ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ ดังนั้นคุณเมถุนในช่วงนี้การดำเนินชีวิตใหม่ๆได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ แล้วมันเริ่มต้นด้วยดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อบอุ้มดวงคุณด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ เป็นไงโอเคไหมนะคะ คือดวงดีมากเลยนะคะคุณเมถุน มาต่อกันที่คนโสดนะ คนโสดในช่วงจังหวะนี้เนี่ยที่ผ่านมา นะคะ บางคนอาจจะไปอยู่กับครอบครัวนะ เพราะคุณได้ไพ่ Ten of Coin นะคะ Ten of Pentacles เนาะ แล้วก็บางส่วนอาจจะใช้ชีวิตอยู่แบบ เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนแบบ สมมติคุณมีโลกโซเชียล อยู่ในช่วงจังหวะที่ผ่านมา มันเหมือนแบบไม่ค่อยอยากโพสต์ ไม่ค่อยอยากคุยกับใคร ไม่ค่อยอยากจะอะไรยังไงอะค่ะ คุณเมถุน มันเหมือนคุณเมถุนเองจะแบบ ไปอยู่อะไรบางอย่างของตัวเองอะ มันเหมือนที่ผ่านมาคุณได้ไปทบทวนมาแล้วว่า จริงๆแล้วนั้นชีวิตคุณเป็นยังไง คุณต้องการอะไรกันแน่ คุณอยากจะโฟกัสอะไรหรืออะไรแบบไหนอะค่ะ คุณเมถุน อุ้มรู้สึกว่าคนโสดคุณเมถุนน่ะ เขาจะมีความสุขกับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะ เหมือนเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีด้วยอะค่ะ คุณเมถุน แล้วในช่วงจังหวะเนี้ยใครตั้งเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จหรืออะไรยังไง คือแบบมันเลิศมากในช่วงจังหวะดวงช่วงนี้นะคะ โอเค ถามว่าในคนโสดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาหรืออะไรยังไงบ้างไหมอะนะคะ คุณเมถุนเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย อุ้มแนะนำว่ามี ไม่ได้แนะนำสิ ต้องใช้คำพูดว่ามีคนที่เข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ คุณเมถุน ไพ่เขาบอกว่ายังไม่ต้องซีเรียสมากในเรื่องของความรักนะคะ จริงอยู่คุณมีโอกาสที่ได้เจอความรักที่ดี เจอคนที่ดีนะ เห็นไหมไพ่ใบนี้หล่อนะ คนที่ได้ไพ่ใบเนี้ย แต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันยังมีบททดสอบอยู่ในชีวิตคุณนะคะ เพราะไพ่2ใบนี้ขึ้นมาพร้อมๆกันนะ ดังนั้นน่ะคุณไม่ต้องกังวลอะไร ถ้าเกิดว่าในตอนนี้มีคนเข้ามาคว้าไว้ก่อนนะคะ คุณเมถุน ใครก็ตามนะคะที่อยู่กับคุณไปสักระยะหนึ่งเนาะ ให้เลยสักประมาณสักเดือน 11 ไปได้นะ อุ้มคิดว่าคือแบบคุณเมถุนคือแบบคนคนนั้นอะโอเคมากๆเลยนะ คนที่จะเข้ามาในช่วงจังหวะนี้เนี่ยจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ถามว่าจะได้เจอยังไง คุณธาตุดินมีคุณกัน คุณพฤษภ คุณมังกรนะคะ ถามว่าในความสัมพันธ์นี้จะได้เจอกันอย่างไรนะคะ อาจจะได้เจอกับเรื่องงานนะคะ แต่ Ten of Wands อะส่วนใหญ่จะเป็นแบบ เป็นเพื่อนที่อาจจะต้องมาประชุมทีมกันนะคะ ช่วยเหลือกัน หรืออาจจะเป็นในส่วนของแบบเขาอาจจะทำกิจการอยู่นะคะ แล้วเราเองไปเสนอขายผลิตภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ คุณเมถุน เพราะมันจะเกี่ยวกับกิจการที่เป็นธุรกิจส่วนตัว หรือเราทำบริษัทหนึ่งเขาอยู่บริษัทหนึ่งแล้วเราต้องมาแบบประชุมกันมาอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วเราทั้งคู่ก็จะได้มีการพูดคุยกันนะคะ หรือว่าอยู่กันคนละโรงเรียน แล้วมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ ก็ลองส่องๆกันดูเนาะ คนคนนี้จะเป็นคนที่นิ่งๆนิดนึง เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยอะไรอย่างไงเยอะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์นะคะ สีผิวเนี่ยจะไปทางค่อนข้างที่จะขาวนะ เป็นคนที่ดูเงียบๆขรึมๆ แต่ดูมีอะไร ดูเป็นคนที่จริงใจ ดูเป็นคนที่เวลา เราจะมองว่าแบบเหมือนจะหยิ่งแต่เวลาที่เขายิ้มอ่ะมันเหมือนโลกสดใสมากๆเลยอะค่ะทุกคนเขาคนนี้จะเป็นคนที่หลายๆคนน่ะให้การยอมรับให้การเชื่อถือนะคะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานถ้าเขาทำงานนะตำแหน่งการทำงานเขาอะก็ไม่ได้ด้อยค่ะไม่ได้ด้อยอะไรเลยนะคุณเมถุนคือตำแหน่งการทำงานคือค่อนข้างที่จะดีเลยต้องแบบ เป็นตำแหน่งที่หลายๆคนจะมาให้มาปรึกษาเขามาอะไรยังไงเขาจะเป็นคนที่รับรู้เรื่องราวของหลายๆคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะที่ใครแบบว่าเอาเรื่องนั้นมาคุยกับเขาเอาเรื่องนี้มาคุยกับเขาหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แล้วในเรื่องของความรักเมถุนค่ะเมถุนที่กำลังโสดไพ่จะว่ายังไงบ้างไหมนะคะจริงๆอ่ะ อย่างที่ขึ้นมาตอนแรกเลยอ่ะคุณเมถุนนี่เห็นปะคือเขาบอกว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้มันจะเป็นช่วงพิสูจน์ด้วยนะคะคุณเมถุนดังนั้นน่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแล้วถ้าจังหวะมันได้ช่วงเวลามันใช่อ่ะทุกอย่างมันจะปุ๊บปั๊บแบบไวมากๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราขอให้พี่ลูกเต๋าทำนายให้เราดีกว่านะคะว่ายังไงอะไรแบบไหนบ้างเพิ่มเติมเนาะเผื่อเขาอยากพูดอะไรกับเราหรือเปล่าแบบนั้นนะคะโอ้เห็นไหมทุกคนให้ทุกคนนั้นอยู่กับตัวเองเนาะมีอะไรยังไงที่เราต้องดูแลช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องดูแลตัวเองนิดนึงเมถุนที่กำลังโสดนะอาจจะแบบดูแลเขาเรียกอะไรนะเฮลท์สุขภาพดูแลตัวเองดูแลใจตัวเองอะไรพวกเนี้ยอะไรที่มันเสียอะไรมันพังที่มันพังก็ซ่อมๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมหา energy อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะคะใครมีรถมีลา มีอะไรพวกนี้ในช่วงนี้ต้องระวังนะมันมีโอกาสที่ยานพาหนะหรือเครื่องมือสื่อสารการใช้งานของเราอ่ะมันจะมีโอกาสแบบพังหรืออะไรพวกนี้ต้องคอยดูแลนะคะคุณเมถุนประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะชอบไหมลูกเต๋าคำทำนายนะถ้าชอบไปดูท้ายคลิปนะเดี๋ยวอุ้มจะแบบให้ช่องทางการติดต่อนะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะช้อปปิ้งนั่นเองนะคะอุ้มรู้สึกว่าทำนายแม่นนะแล้วก็ง่ายด้วยนะคะสำหรับมือใหม่ก็ได้ไพ่ก็มีนะคะเพราะว่า เธอจะบอกว่าสวยมากสวยจริงๆนะคะเดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนะคะ ค่ะสำหรับคุณเมถุนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ถ้าถามว่ามันดูน่ารักไหมก็ดูน่ารักนะทุกคนเป็นไพ่ที่แบบดูสวยมากๆมันดูมีความรู้สึกมีความผูกพันเวลาที่อยู่ด้วยกันเหมือนคุณทั้งคู่อ่ะคือมันเหมือนได้ชาร์จแบตอะค่ะทุกคนมันเหมือนเราสองคนน่ะส่งต่อพลังงานดีๆส่งต่อสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหาได้จากใครที่ไหน มันเหมือนจะมีแต่คนคนนี้เท่านั้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ทำให้เรารู้สึกพิเศษขนาดนี้ค่ะคุณเมถุน มันไม่สามารถที่จะแบบหาได้จากใครคนไหนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางฝั่งเขาอะเขาก็ค่อนข้างที่จะมีใจให้กับตัวเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย ตัวเขาเองอะจริงๆแล้วอะเขาคิดกับเราในฐานะที่แบบว่าถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปได้ก็อยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะอยู่ด้วยกัน อยากที่จะเป็นความสัมพันธ์ดีๆ เป็นสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะคุณเมถุน แต่คราวนี้มันจะติดอยู่อย่างหนึ่ง อุ้มรู้สึกว่าเหมือนเขาคนนี้ ในเรื่องของสถานะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งอยู่ เหมือนไม่ได้โสด 100% แต่คราวนี้ถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหม เขาจริงจังกับคุณมากนะ เพราะว่ามากับไพ่ Two of Cups มันเหมือนว่าตัวเขาอะไม่เคยเจอใครที่ทำให้เขารู้สึกรัก รู้สึกผูกพัน รู้สึกที่อยากที่จะอยู่ด้วยหรือครอบครองหรืออะไรพวกเนี้ยได้เท่ากับตัวคุณเลยนะคะ คุณเมถุนที่อุ้มเปิดไพ่มา แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนเริ่มต้นอะมันดีมากๆ มันแบบ ที่สุดอะแต่คราวนี้ค่ะทุกคนมันเหมือนเริ่มต้นไปสักระยะหนึ่งอะมันก็ต้องหยุดนะคะ The Death ต้องหยุดไปนะคะ แต่ความรู้สึกในใจอะมันก็ยังเป็นคนคนนี้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในตอนนี้ความรู้สึกในความสัมพันธ์มันจะติดติดดับดับๆนะคะ บทที่จะกำเนิดมันจะกำเนิดเหมือนแบบพลุไฟ บทที่มันจะดับไปมันเหมือนแบบหัก พาด้วยเข่าอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะทางฝั่งเขาคนนี้เนี่ยเขาด้วยพลังที่อุ้มสัมผัสจากไพ่นะ ก็จะเป็นคุณเมถุนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณกันก็ได้นะ เพราะมีความหวั่นไหวนะคะ คุณพฤษภคุณมังกรนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วอาจจะเป็นคุณกรกฎคุณมีนคุณพิจิกนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะถามว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีอนาคตไหมมันสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ไหมนะคะทุกคน มันเหมือนต้องทำอะไรบางอย่าง หรือมันอาจจะต้อง reset ทั้งหมดแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ Page of Pentacles นั่นเองนะคะ แล้วก็มากับไพ่ Four of Wands อุ้มคิดว่ามันมีโอกาสนะ แล้วก็มันมีเขาเรียกอะไรนะ มันมีจุดหมายปลายทางข้างหน้า แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ที่ว่าคุณทั้งคู่รักกันมากพอไหม รอกันได้หรือเปล่าที่จะข้ามผ่านอุปสรรคหรืออะไรพวกนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันไม่ใช่รอแค่แบบปี2ปี มันอาจจะมากกว่านั้น ที่คุณทั้งคู่นั้นจะได้คู่กันได้อยู่ด้วยกันได้มีความสุขซึ่งกันและกัน ก็คือจุดหมายปลายทางนะคะทุกคนแต่ถ้ามันมาแบบเนี้ยอย่าเพิ่งเชื่อดวงแบบทั่วไปมากนะ ลองทักมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะทุกคน อ่ะ แล้วในตอนนี้เขาจะทำยังไงเพื่อคุณบ้างคะคุณคนนี้ของคุณเมถุนนะคะไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็ไม่เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรกับคุณได้บ้างได้มากขนาดไหน เหมือนเขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะส่งต่อพลังงานส่งต่อสิ่งดีๆไป แต่อะไรพวกนี้ที่เขาส่งต่อมันเหมือนส่งไปได้ไม่ถึงคุณสักเท่าไหร่อะค่ะคุณเมถุนเหมือนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาพยายามนะ พยายามและเขาตั้งใจมากๆเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครที่ไหนอะทุกคน ใช่ เขาพร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้น ขอแค่คุณรอเขา ขอแค่คุณอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย อย่าจากเขาไปไหนเลยนะคะ แต่บางครั้งเขาจะมีความประชด มีความน้อยใจบ้างนะคะ อุ้มรู้สึกว่าคนคนนี้จิตใจเขาไม่ค่อยอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวสักเท่าไหร่เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนลักษณะไพ่เนาะ เป็นคนที่ ถ้าเขามีสติดีอ่ะ เขาเป็นคนหน้าที่การงานค่อนข้างจะดีนะทุกคน แล้วเขาก็เป็นคนที่การวางแผนการทำงานหรืออะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเป็นสเต็ปเป็นระบบดีนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่อยู่ข้างๆเขาก็จะรู้สึกแบบ มันอบอุ่นอะมันสบายใจอะนะคะ แล้วคุณเมถุนล่ะคะ คุณยังไงกับเขาคนนี้บ้าง มากับไพ่ Seven of Wands นะคะทุกคน ตัวคุณเองรู้สึกว่ามันยากเกินไปที่คุณจะต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถามว่าคุณต้องการเขาไหม ใช่ ฉันต้องการคุณ คุณคือความสุขในชีวิตฉัน คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหม อาจจะมองแค่ตั๊กแตนขึ้นใบไม้นะคะ แต่ว่าถ้าตั๊กแตนไม่มีใบไม้นะคะ ถ้าแมลงอะไรก็ตามเขาไม่มีใบไม้อยู่ ไม่มีอะไรที่แบบช่วยเหลือเขาได้อะ เขาก็ยากเหมือนกันนะคะทุกคน ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands จริงๆอะเมถุนพร้อมสู้พร้อมเดินไปกับเขา แต่เหมือนคุณเองอะรอดูการ take action จากเขาอะคุณเมถุนเหมือนคุณกดทุกอย่างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอดูการ take action การทำอะไรบางอย่างจากตัวเขา ถ้าเกิดเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ตัวคุณก็ โอเคอะคุณพร้อมเพื่อเขานะคะ อ่ะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์เนี้ย จะเป็นยังไงบ้าง ก็คือปลายทางอ่ะมันมีนะ แต่ว่าเดือนกรกฎาคมก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะทุกคน ก็ยังไปด้วยกันอยู่แหละ แต่ว่าบางคนน่ะอาจจะต่างคนต่างอยู่ มันเหมือนจะมีการแยกกันด้วยนะ มันมีการเดินทางหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะต้องย้ายที่ทำงานไหม หรืออะไรพวกนี้ไหมแต่สุดท้ายแล้วอะเดือนนี้คุณทั้งคู่เองอะก็จะได้เหมือนแบบพิสูจน์รักแท้ พิสูจน์ความรัก ความรู้สึกที่มีให้ซึ่งกันและกันนะคะทุกคน แต่ยังอุ้มรู้สึกว่าเรื่องราวของอีกคนนึงหรืออะไรพวกเนี้ยมันยังไม่ได้เคลียร์แบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ ต้องระวังปัญหาด้วยนะทุกคนในช่วงจังหวะนี้เนาะ เพราะว่ามันมีในเรื่องที่แบบเรื่องบางอย่างที่มันยังไม่เคลียร์ แล้วคนที่เขายังไม่ได้เคลียร์หรืออีกคนนึงของเขาหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับเราก็ได้ แล้วไพ่ใบเนี้ยมันคือไพ่ปัญหาที่ไม่มีทางออกนะคะทุกคน ประมาณนั้น ต้องระวังด้วยนะ อ่ะ ลองดูลูกเต๋าแห่งคำทำนายซิจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ เขาจะแนะนำอะไรกับคุณเมถุนลัคนาเมถุนนะ โอเค เขาให้คุณพักผ่อนพักใจนะคะ ใช้ชีวิตให้สบายๆนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นในส่วนของแบบไดมอนด์นั่นเองนะ แล้วคุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการและตามหา นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เนี่ยทุกคน มันต้องผ่านพ้นทุกอย่างไปให้ได้นะคะ คุณเมถุน ตอนนี้คุณต้องมีสติให้ดีที่สุด สติต้องอยู่กับตัวคุณให้มากที่สุดนะคะ คุณเมถุน อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ อุ้มเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะสำหรับใครอยากได้อะไรที่เป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะคะ สามารถทักไลน์หาอุ้มได้เลยค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ถ้าถามว่าเดินมาด้วยกันนานหรือยังอุ้มคิดว่าค่อนข้างจะรู้ไส้รู้พุงกันเลยเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่อยู่ถึงสถานะตรงนี้อุ้มรู้สึกจากไพ่นะคืออายุอ่ะไม่ได้น้อยแล้วนะคะทุกคนมันมีความรักนะคะแล้วมันมีความรู้สึกมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องรับผิดชอบต้องทำต้องจัดการหลายๆเรื่องมากๆเลยอะค่ะคุณเมถุนคุณเมถุนเปิดมาด้วยไพ่ The Temperance นะคะไพ่9เหรียญแล้วก็จะเป็นไพ่ Four of Swords นะคะไพ่ของคุณเมถุนนะก็คือคุณเมถุนรู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันพยายามมาเยอะมากๆเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้ฉันพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดจนบางทีบางครั้งมันสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะเหมือนตัวคุณเองอ่ะเหมือนถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณเมถุนมาอยู่กับตัวเองมาลองใช้ชีวิตดูว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เราอยู่แบบนี้เราอยู่ได้ไหมเราไหวไหมเราโอเคไหมกับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆมันก็ไม่ได้โอเคในขณะนั้นหรอกแต่ในขณะเดียวกันน่ะเหมือนตัวคุณแค่รู้สึกว่าฉันต้องคิดเพื่อตัวเองมากกว่านี้ไหมฉันต้องกลับมา healing ตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยค่ะคุณเมถุน อีกอย่างหนึ่งอะ ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นแล้วนะคะ ก็คือหมายความว่ากงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาแล้ว ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้คุณกับเขามันอยู่ในจุดที่มันคาบลูกคาบดอกมากๆ ถ้าช่วงนี้มันผ่านไปได้ก็คือผ่านไปได้นะคุณเมถุน แต่ถ้ามันผ่านไม่ได้อะ คืออาจจะต้องทำใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ประมาณนั้นเนาะ แล้วทางฝั่งเขาเองค่ะคุณเมถุนเป็นไพ่ Six of Road นะคะมากับไพ่ Ten of Road แล้วเป็นไพ่ Ace of Road เหมือนตัวเขาเองอะ Ace of Road อะเธอ คือพร้อมที่จะแบบไปเริ่มต้นใหม่ อะไรพวกเนี้ย อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ไพ่ประจำตัวเขานะ ตัวเขาเองอะค่ะคุณเมถุนอยู่ในจุดที่ก็คือรอคุณตัดสินใจแหละว่าคุณจะเอายังไงแบบไหนกับตัวเขากันแน่ เขาไม่อยากที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรให้มันโชะๆเลยหรืออะไรพวกเนี้ย ส่วนหนึ่งอะค่ะคุณเมถุนเหมือนเขามีพันธสัญญาหรือมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันติดค้างในใจเขาอยู่สำหรับเขาแล้วก็ตัวคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไปปุ๊บมันอาจจะส่งผลที่มันอาจจะไม่สมควรหรือเปล่าที่เขาจะทำหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่บางเรื่องบางอย่างหรืออะไรพวกเนี้ยมันเกิดจากการที่อุ้มรู้สึกว่าต่างคนน่ะต่างไม่พูดต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง มันเหมือนว่า คนหนึ่งคิดแบบหนึ่งคนหนึ่งคิดแบบหนึ่งแล้วมันไม่ได้มาแบบ คืออันเนี้ยมันเป็นงานคู่เนาะแต่ว่ามันเหมือนต่างคนต่างคิดอะเราไม่ได้มารวมความคิดกันมารวมความรู้สึกกันมันเหมือนว่าต่างคนต่างเฉยเมยไปด้วยอะค่ะทุกคนในความสัมพันธ์นี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีในเรื่องของแบบ อันนี้เล่าให้ฟังก็แล้วกันเนาะมันมีในเรื่องของแบบคนอื่นที่อาจจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้และที่สำคัญอาจจะอยู่ตรงเนี้ยมานานแล้วด้วยอีกคนหนึ่งอะนะคะเพราะว่า ไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะแต่อย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากมายนะอันนี้คือดวงแบบทั่วๆไปนะคะทุกคน คราวนี้ The Star เกิดขึ้นน่ะมันจะแบบ มันค่อยๆเป็นไปอะคือมันอยู่ในจุดที่จะปล่อย ก็ดูไม่ดี จะถือไว้เราก็ไม่รู้ว่าเรารักไหมหรือว่าเราจะดูแลได้ดีไหมหรือ ถือไว้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงแต่เขาที่เราถือไว้เขาจะอึดอัดกับเรามากไหมอะไรพวกเนี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้ด้วยอะค่ะทุกคนอันนี้อ่านจากไพ่นะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้อะไรที่มันแบบตรงๆกับตัวเองอะแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวเหอะสแกน QR Code ทักไลน์มาหาอุ้มได้เลยนะคะอ่ะในตอนนี้นะคะ เขาคนนี้ รู้สึกยังไงกับคุณเมถุนกันแน่นะคะไพ่เขาที่ขึ้นมาค่ะก็คือว่าเขามองคุณเมถุนอะเป็นเพื่อนคนหนึ่งแต่เพื่อนในที่เนี้ยมันไม่ได้เพื่อนธรรมดานะเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกันนะคะคุณเมถุนซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอะไม่ควรทำแบบนี้กับคุณเขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากๆกับทุกเรื่องราวทุกสิ่งหรืออะไรพวกเนี้ยที่เกิดขึ้น มันเหมือนเรื่องราวหรืออะไรพวกเนี้ย คือเขาไม่ได้ตั้งใจนะที่จะให้มันเกิดขึ้นหรืออะไรแบบนี้ เขารู้สึกว่าเรื่องราวพวกเนี้ยที่มันเกิดขึ้น มันทำให้เราทั้งสองคนเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่นะคะ เหมือนเขาอยากจะพูด อยากที่จะบอกคุณอะว่าจริงๆแล้วแบบเขารู้สึกยังไง เป็นแบบไหนหรืออะไรยังไงกันแน่ มีตรงไหนที่เขาช่วยเหลือรับผิดชอบหรือทำอะไรยังไง เพิ่มเติมเพื่อคุณได้ไหม เพื่อให้เขารู้สึกผิดน้อยลงกว่านี้ได้ไหม อะไรพวกนี้ค่ะคุณเมถุน แต่อุ้มรู้สึกว่าเขาเองอะเลือกที่จะแบบ มันมีแต่ความรู้สึกอะแต่มัน take action อะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แล้วเมถุนล่ะคะ เมถุนยังไงกับเขาคนนี้บ้างนะคะ มากับไพ่ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็มากับไพ่ Six of Cups เนาะ ถ้าเธอทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันนะ <laughs> ไพ่เมถุนเนี่ยไม่เบานะ แต่ไพ่เมถุนมาอยู่ในจุดที่ประมาณว่า เราช่างมันไปก็แล้วกัน เราโฟกัสแค่ความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วเรามีอะไรก็ตามที่เราต้องช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกัน เราก็ทำในจุดๆนั้น ช่วยเหลือตรงนั้นให้ดีที่สุดที่เราจะทำได้ก็แล้วกันนะคะ Queen of Pentacles เนาะ แล้วก็มากับไพ่ Five of Cups มันก็เสียใจจริงๆที่เรื่องราวหรืออะไรก็ดีอ่ะ มันมาได้แค่นี้ บางทีบางครั้งเราสองคนอาจจะต้องเลือกทางหรืออะไรบางอย่างที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเราก็ได้นะคะ มันเหมือนเรื่องราวพวกนี้มันเกิดขึ้นมาค่อนข้างนานแล้ว แล้วแบบมันมีการคิดมีการตกผลึกมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ Page of Swords มากับไพ่ The Hangman คือตอนนี้เมถุนคิดอยู่ในใจ แต่เวลาที่คุณจะพูดออกไปอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าถ้าฉันพูดออกไปแล้วมันจะกระทบจิตใจเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาจะฟังคุณไหม หรือว่าแบบ มันไม่ควรพูดไปนะ หรืออะไรพวกนี้ค่ะ คุณเมถุน ประมาณอย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกแบบ มันอยากให้มันจบๆไปเลยอะประมาณนั้น เอาเฉพาะเดือนนี้ก็พอเนาะ เดือนกรกฎาคมเนี่ย ความสัมพันธ์คู่เนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณไพ่หนูขอสัก 3-4 ใบนะ The Devil ค่ะทุกคนก็ยังจะต้องไปด้วยกันอยู่นะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนนี้ อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะ มันเหมือนจะหาโอกาสที่จะ คุยกันนะคะ ได้อย่างแบบสมานฉันท์หรืออะไรยังไงมากขึ้น มันจะมีเรื่องราวเก่าๆที่เราสองคนเคยมีความสุขหรืออะไรยังไงซึ่งกันและกัน ก็คือเหมือนจะได้พูดได้คุยได้ไปท่องเที่ยวได้ทำอะไรบางอย่างด้วยกัน ไม่ได้แพลนไว้หรอกว่ามันจะไป แต่อยู่ๆมันก็ได้ไปได้ทำอะไรด้วยกันหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคน อ่ะสรุปเดือนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะไพ่ โอเค ไปด้วยกันนะคะทุกคนยังไปด้วยกันอยู่ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ คำพูดนิดนึง Five of Swords นะพูดอะไรบางอย่างที่มันแทงใจ พูดอะไรบางอย่างไปแล้วทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าแบบไม่ควรพูดอะทุกคนPage of Cups ขึ้นมา แล้วก็มีดวงที่จะได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคุณทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้ นะคะ ใครที่มีกิ๊กอยู่แล้วดองไว้อยู่แล้ว อาจจะเจอกิ๊กคนใหม่อีกด้วยนะคะในช่วงนี้ อ่ะเล่าให้ฟัง ถือว่าเล่าให้ฟังแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเราขอให้พี่ลูกเต๋าทำนายให้กับเราดีกว่านะคะว่าในช่วงนี้ แนะนำอะไรคุณเมถุนที่มีคู่ดีนะ แนะนำอะไรคุณเมถุนที่มีคู่ดีนะ นะคะ เนี่ยทุกคนตอนนี้ มันเหมือนอะไรต่างๆนานามันถาโถมมาที่คุณหมดนะคะคุณเมถุน แต่คุณเก่งอ่ะ คุณมีสติอ่ะ คุณรู้ว่าควรทำอะไรแบบไหนยังไงนะคะ คุณเมถุน ถ้าคุณผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้อะค่ะ คุณเมถุน เนี่ยคุณเห็นไพ่ คุณเห็นกล่องของขวัญไหม นี่แหละคือสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ตรงนี้ที่กำลังจะเปิดออกนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนหรืออะไรยังไงก็ตาม จักรวาลอยู่ข้างคุณเสมอนะคะ เข้าข้างคุณเสมอ พร้อมช่วยเหลือคุณตลอดเวลา และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ บทเรียนบทเนี้ยก็อาจจะเป็นในส่วนที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ก็ได้นะคะ คุณเมถุน อีกอย่างหนึ่งไม่แน่คนที่เข้ามา หรือบางคนอาจจะมีในส่วนของคนเก่าๆที่แบบเป็นเพื่อนคุยหรืออะไรพวกนี้ค่ะทุกคน อาจจะกลับมา เขาเรียกอะไรนะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นความรักที่ดี หรืออาจจะชวนกันทำธุรกิจทำงานอะไรบางอย่างก็ได้นะคะทุกคน ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรเนาะสำหรับคนที่มีคู่นะ ถือว่าเรามาดูไว้เพื่อที่เราจะได้ระวังเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบมันจะอะไรยังไงแบบไหนนะคะ เป็นดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้มีเรื่องต้องซีเรียสนิดนึง คุณเห็นไพ่ตรงนี้ไหม ไพ่สวยไหมทุกคน อุ้มว่าสวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นไพ่ที่แบบเป็นภาพวาดสีน้ำเนาะ เป็นภาพแบบ เธอดูสิ อุ้มไม่แน่ใจว่าเขาวาดมือหรือเปล่านะแบบ มันสวยแบบสวยมากอะทุกคน ดูสิ ดูอารมณ์ภาพ ดูอารมณ์ไพ่ ดูอะไรตรงเนี้ยทุกคน คือแบบรายละเอียดต่างๆนานาของตรงเนี้ยคือแบบมันดีมากๆ และที่สำคัญนะทุกคน เวลาที่อุ้มขยับเห็นปะ มันจะมีความฟีลแบบโฮโลแกรมปะ เรียกถูกไหม อันเนี้ยคืออุ้มรู้สึกว่าแบบสวยมากๆ แล้วอุ้มรู้สึกว่าไพ่สำหรับเนี้ยทำนายได้ค่อนข้างที่จะดี พลังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยเหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ยพูดตรงๆเนาะ ก็คือแบบอาจจะเป็นไพ่ใหม่ก็ได้มั้งเวลาสับ สับง่ายอะไรง่ายแต่ว่าแบบไพ่จะติดกันนิดนึงนะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไปสักพักหนึ่งแต่คุณภาพกระดาษเขาอะคือมันดีมาก texture ค่ะทุกคนอะข้างหลังเป็นแบบนี้นะเวลาที่คุณจับอะคุณจะรู้สึกเหมือนคุณจับภาพวาดจริงๆอะทุกคนคือเขาใส่ใจรายละเอียด texture สุดๆเลยนะคะแล้วก็เนี่ยในชุดของเขาอะก็จะมีในส่วนของลูกเต๋าคำทำนายด้วยนะคะถ้าเกิดใครเป็นแบบคนที่แบบ beginner อะอยากซื้อไปทำนายให้ตัวเองเล่นๆอะลองซื้อแค่ลูกเต๋าไปก็ได้เพราะลูกเต๋าตรงนี้เขาก็จะมีคำทำนายเล็กๆไว้ให้ด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เธอเอ๋ยลูกเต๋าอ่ะเขาจะมีความแบบเรืองแสงแล้วแบบเรืองแสงสวยมากนะคะทุกคนถ้าเกิดอยู่ในที่มืดๆเธอลองคิดดูนึกภาพจินตนาการไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่ในที่มืดๆแล้วก็จุดเทียนสักเล่มหนึ่งอะแล้วก็ให้ลูกเต๋าทำนายสมมุติเราถามไอ้ลูกเต๋าอะปล่อยปุ๊บเนี่ยเราได้คำทำนายปุ๊บแล้วมันจะมีความแบบวิงวิงขึ้นมาหรืออะไรพวกนี้แบบเป็นแสงเรืองขึ้นมาค่ะทุกคนมันจะสัมผัสถึงพลังงานของความแบบเวทมนต์หรืออะไรพวกเนี้ยแล้วคุณภาพลูกเต๋าเขาอะคือไม่ได้ไก่กาเลยนะอุ้มรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะทนในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วเขาก็มีถุงมาให้ด้วยกล่องลูกเต๋าสวยมากเธอเป็นรูปแบบ รูปนี้สวยมากคำอธิบายคือแบบเลิศมากง่ายด้วยในคำทำความเข้าใจนะคะนี่เป็นกล่องไพ่เหมาะกับการเก็บสะสมไหมคือเหมาะมากทุกคนคือถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองไปดูได้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ช่องทางการติดต่อเขาไว้ให้เนอะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อแล้วก็อยากให้ค่าขนมอุ้มด้วยเนี่ยก็ไปดูที่ใต้ description box ได้นะคะเดี๋ยวอุ้มใส่ลิงก์สินค้าไว้ให้เนาะสามารถไปซื้อไปหาไปตำได้ใน Shopee เลยนะคะเผื่อเพื่อนร่วมอาชีพหมอดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซื้อแบบไปทำนายก็เลิศไม่แพ้กันนะคะอันนี้เขาส่งมาให้ทดลองใช้นะไม่มีค่าคอมมิชชั่นอะไรนะคืออันนี้เขาส่งมาให้ทดลองใช้แล้วแบบโอ้ชอบจังเลยอ่ะดูแบบน่ารักนะคะแล้วก็คนที่เขาส่งมาให้ energy เขาดีมากด้วยนะคะก็เลยแบบว่าเอ้ยทำคลิปให้ดีกว่านะคะโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะคิดถึงทุกๆคนเลยนะคะ